สี่ เวิร์กช็อปสร้างโปรไฟล์โชว์เสียง ช่วงเก็บตัวกักตัวน้องหลายคนเรียนที่บ้านทำงานที่บ้าน อาจจะเกิดความเบื่อหน่าย แนะนำใช้เวลานี้นะคะ สร้างโปรไฟล์ขึ้นมา เริ่มต้นยังไงไปดูกันค่ะ เห็นน้องๆหลายคนเลยนะคะ ที่ฝึกพากย์แล้วก็อัพขึ้นโชว์ผลงานบน Facebook นะคะ อีกช่องทางหนึ่งคือ YouTube เปิดช่อง YouTube ทำได้ง่ายมากนะคะ หลายคนเช่นกันที่มาตามช่องพี่ Claire นะ เห็นเปิดช่องไว้แล้วนะคะ แต่บางคนก็ยังไม่ได้อัพผลงานอะไรนะคะเชื่อว่าหลายคนอยากจะอัพโหลดผลงานของตัวเองนะคะ แต่คิดไม่ออกว่าจะโชว์ผลงานยังไง มาเริ่มต้นกันวันนี้เลยดีกว่า ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องโชว์เสียงพากย์การ์ตูนอย่างเดียวนะคะ จะดีแค่ไหน ถ้าน้องๆใช้ช่อง YouTube ของตัวเอง โชว์ผลงานการใช้เสียงอ่านบรรยายพากย์เสียง ในแบบที่หลากหลาย สร้างโปรไฟล์ Voice Acting เริ่มต้นยังไง คิดอะไรไม่ออก แนะนำให้โชว์เสียงจากงาน สี่ แบบต่อไปนี้ หนึ่ง เลือกสารคดีที่ชอบ เน้นว่าที่เราชอบนะคะ อยากอ่าน อยากเล่าสารคดีเรื่องอะไร เล่าเรื่องทั่วไปที่ไม่มีลิขสิทธิ์ เรื่องที่เกี่ยวกับธรรมชาติ ต้นไม้ สัตว์ เล่าเรื่องราวของประเทศต่างๆ ต้นไม้ที่อึดที่สุดในโลก ใครสนใจนะคะ เอาไปทำคอนเทนต์เล่าเรื่องนี้ได้เลยนะคะ ต้นไม้อะไรอึดที่สุดในโลก ลองไปหาคำตอบกันดูนะคะ บางคนสนใจเรื่องสัตว์ อยากเล่าเรื่องไดโนเสาร์ ประวัติของสิ่งต่างๆ เป้าหมายของการอ่านเสียงเล่าสารคดีของเราต้องน่าสนใจ สอง คิดอะไรไม่ออก อธิบายหรือสอนบทเรียนสิคะ เป็นวิชาที่น้องๆชอบ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ชอบเลข ชอบวิทยาศาสตร์ ลองโชว์เสียงด้วยการอธิบายบทเรียน พูดเป็นคลิปบน YouTube อย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครถนัดตัดต่อก็อาจจะใส่ข้อความประกอบไปด้วย เป้าหมายของการโชว์เสียงอ่านบทเรียน เสียงของเราต้องสื่อความเข้าใจของบทเรียนได้ดีถึงดีที่สุด เป้าหมายสูงไปไหมคะ แต่ถ้าน้องๆทำได้จะเป็นโปรไฟล์ที่ดีสำหรับน้องๆเลยนะคะ สาม อ่านบทประพันธ์ โคลงฉันกาบกลอนต่างๆนะคะ ในบทประพันธ์ทุกประเภทมีถ้อยคำที่สวยงาม มีเสียงสัมผัสของคำ เสียงของน้องๆ จะทำให้บทประพันธ์นั้นน่าสนใจได้มากขึ้นแค่ไหน เป็นสิ่งที่น่าท้าทายเลยทีเดียวนะคะ เลือกบทประพันธ์ที่เราชอบ ซ้อมอ่านให้มั่นใจก่อน แล้วค่อยอ่านบทประพันธ์นั้นโชว์ขึ้นบนช่องของน้องๆได้เลยนะคะ สุดท้ายค่ะ ไม่รู้จะอ่านอะไร ก็อ่านหนังสือค่ะ Audio Book หรือหนังสือเสียง เป็นสื่อที่กำลังได้รับความนิยมมาก วันนี้เริ่มต้นค่ะ ทำตัวอย่างอ่านหนังสือเสียงโชว์บนช่องของเรา น้องๆเลือกหนังสือที่ตัวเองชอบ เพื่อเราจะได้ดีไซน์เสียงของเราให้เหมาะสม อ่านด้วยความสนใจ อาจจะ present การใช้เสียงอ่านหนังสือเสียง สาม แบบก็ได้ เพื่อเป็นการนำเสนอทางเลือกในการขายเสียงของเรานั่นเองค่ะ สำหรับน้องๆที่ถนัดในการเล่าเรื่องให้เปลี่ยนจากการอ่านหนังสือเป็นการรีวิวหนังสือนะคะ อาจจะเลือกรีวิวแค่บางบทหรือบทที่เราชอบ เพราะบทที่เราชอบเรามีความเข้าใจอย่างดีนะคะ เวลาเรารีวิวเล่าสรุปย่อๆ เราก็น่าจะเล่าได้ดี คอนเทนต์โชว์เสียงทั้ง สี่ ข้อให้เลือกที่เราชอบใช้ความรู้สึกจากข้างใน เพื่อน้องๆจะเลือกใช้เสียงเพื่อถ่ายทอดลีลาการอ่านการเล่าที่ผู้ฟังฟังแล้วรู้สึกดีรู้สึกประทับใจในผลงานดีๆของเรา จะดีแค่ไหนคะถ้าเสียงน้องๆเป็นเสียงที่ใครๆก็อยากซื้อ